สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ ผัดกะเพราทะเลนะคะ เราจะมาลวกหมึกกันก่อน ลวกหมึกให้พอสะดุ้งพอนะคะ ลวกปลาหมึกให้พอสะดุ้งก่อน ประมาณนี้นะคะ น้ำออกก่อน สลัดเอาน้ำออก ต่อจากนั้นเราก็รอให้น้ำเดือดอีกแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็มาใส่กุ้งลงไปเลยจ้า กุ้งตัวใสเลย รอสักพักนะคะ นี่เลยจ้าลวกกุ้งเสร็จแล้วเนาะ จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วกุ้งเด้งๆเลยนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลไปช้อนหนึ่งนะคะ แล้วก็ อาอายิโนโมโตะหนึ่งช้อนเล็กๆนะคะ แล้วก็ตามด้วย รสดี รสดี ซอสหอยนะคะ ซอสหอย ซอสหอยนางรม ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะได้ค่ะ แล้วเราก็จะใส่ ซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาว นิดหน่อยพอค่ะ ประมาณหนึ่ง หนึ่งช้อนชา เราก็จะใส่ พริกไทยป่น ครึ่งช้อนชา เสร็จแล้วก็จะใส่ นี่ค่ะ ซีอิ๊วดำ อย่าใส่มากนะคะซีอิ๊วดำเดี๋ยวมันจะดำไปเนาะเดี๋ยว เวลาเราผัดออกมามันจะดำไปนี่พอให้มันเปลี่ยนสี ประมาณ ครึ่งช้อนชาได้อะ แล้วเราก็จะใส่ น้ำพริกเผาแม่ประนอม ประมาณนี้นะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วย น้ำมันน้ำพริกเผา ครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วเราก็จะมาคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้มันเข้ากัน โอเคประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาผัดกันค่ะ นี่นะคะ เครื่องปรุงของเราที่เราจะผัด ขาดไม่ได้คือใบกะเพราใบกะเพรา เด็ดมาจากต้น ปลูกไว้หน้าบ้าน มีหอมแดงมีพริกแดงพริกเขียวปนกันเนาะแล้วมีกระเทียม ค่ะ มาผัดกันเลยจ้า แล้วก็จะใส่น้ำมันลงไปในกระทะ รอน้ำมันร้อนนะคะ สักแป๊บหนึ่ง อ่ะค่ะ น้ำมันร้อนแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาใส่ กระเทียมลงไปเลยผัด เร่งไฟขึ้นมาหน่อย ผัดจนกระเทียมเขามี สีเหลืองๆออกมานิดนึงนะคะ เปลี่ยนสีเป็นเหลืองๆนิดหน่อย ผัดไปเรื่อยๆค่ะ อ่าเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ กระเทียมของเราเริ่มเปลี่ยนสีละ สังเกตได้จากที่ขอบขอบหม้อ เปลี่ยนสีแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่พริกลงไปเลย ตามด้วย หอมแดง กลิ่นหอมมาก แล้วก็มาตามด้วยนี่นะคะ ถั่ว ถั่วฝักยาว แต่ว่าที่นี่ ฝักมันสั้นๆเองค่ะ ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ พอถั่วเริ่มเปลี่ยนสีนิดนึงแล้วเราก็จะมา ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยจ้ะ เทลงไปให้หมดเลย ผัดต่อไปอีก พอเครื่องปรุง มีกลิ่นหอมฟุ้งขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะเราก็จะใส่นี่เลย เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ นางเอกของเราคือกะเพรากะเพรา ใส่ลงไปเลยจ้า บีบใส่นะคะระวังไม่ต้องเอาเทลงไปนะเพราะมันมีน้ำเหลือ เหลืออยู่ในนี้ ที่เราล้างมัน กลับกันเลย อันนี้ผัดกะเพราจริงๆนะคะนี่ ใบกะเพราทั้งนั้นเต็มกระทะเลย สูตรนี้เราไม่ได้ใส่พริกเยอะนะคะ เพราะว่าใบกะเพราของเรามันเผ็ดอยู่แล้วเนาะ กลัวเด็กๆทานด้วยไม่ได้ก็เลย ใส่พริกแบบ ไม่ได้โขลกนะคะ หั่นเอา กลัวโขลก พริกให้มันละเอียดแล้วกลัวเด็กๆทานด้วยไม่ได้กลัวเผ็ดเกินไป เพราะกะเพราเราเผ็ดอยู่แล้ว ขอชิมรสชาติก่อนนะคะ ชิมรสชาติแป๊บนึง อืม รสชาติโอเคเลยค่ะ เราจะไม่ใส่น้ำนะคะ ของเรา สูตรของเรานี่จะไม่ได้ จะไม่เติมน้ำลงไปนะคะ จะผัดแบบนี้เลยแห้งๆ เดี๋ยวเราจะมาราด กินกับข้าวสวยกันเนาะ พอกะเพราเรายุบ ได้ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะ ก็สามารถปิดแก๊สได้เลยค่ะ นี่นะคะ ไข่ดาว ตักน้ำมันราดตรงกลางไปเลย โอเค จะดาวลักษณะนี้นะคะ นี่ แบบขาวๆหน่อย ของเราจะไม่เอากรอบนะคะ พวกเราไม่ชอบกินกรอบเนาะ ใครชอบแบบกรอบๆก็เอาแบบเร่งไฟแรงๆหน่อยนะคะ โอเคจ้า นี่เลยค่ะ หน้าตา ผัดกะเพรา ซีฟู้ดของเรา มีไข่ดาวหน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะ ไข่ดาว เราทอดไว้เมื่อกี้ แบบนี้เลยจ้าหน้าตาผัดกะเพรา ออกมาในลักษณะนี้ มาทานกันเลยจ้า
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับช่องครัวห้าเจนะคะกินอยู่แบบสไตล์เรา ก่อนที่เราจะไปกินอย่าลืมกด subscribe กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งกันกิ้งด้วยนะคะไปกินกันเลย วันนี้กินไข่ดาวกับเอ่อ ไข่ดาวกับ
ผัดกะเพรา ผัดกะเพราทะเล
ไข่ดาวกับผัดกะเพราของทะเลนะคะหนูกินกุ้งนะคะหนูชอบกินกุ้ง
อืม กินได้เลย เผ็ดไหม
อืมไม่ค่อยเผ็ดนะพอได้อยู่ พอได้ พอได้อยู่
นี่มีอีกจานหนึ่ง คนหนึ่งกำลังทาน
โทรศัพท์ไปนะ
คนนี้มีสีมาเกีย
ถ่ายหน้าเหรอ
ไม่
กินด้วยคนนะคะทุกคนโอ้ยยังชื่นใจมากเลย กินไข่ มันต้องอร่อยแน่ๆชิมดูแล้วค่ะทุกคน ดูหนังมาด้วยนะคะเมื่อกี้ ดังเกินไป อืม นี่ทุกคนจะไปกินกุ้งนะคะ ไข่
กินของข้าวอ่ะ มาเข้าดู แม่สวยนะ ออกโทรทัศน์ทำหน้าไม่สวย
ลองกินไข่ก่อนนะ อร่อยแค่ไหน นำชิมกันเลยดีกว่าทุกคน
ใช้ซ่อม
วาย คืออะไร อะไรข้าวตกนะคะ มาเริ่มกัน เก็บข้าวกันนะข้าวตก <laughs> ข้าวตกนะคะทุกคน
อย่าเก็บขึ้นมากินนะ อืม
นี่ค่ะข้าว
อืม
เก็บที่มือนะคะ
ซึ่งหาก บอกอีกขอแล้วบายบายแล้ว
กินอีกหนึ่งคำนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย